ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่สันตะปูเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานกำลังสิลงไปครับพี่น้อง ไปแล้วคุณ สะดุ้งกาสองเส้นพี่น้องกับขาสะดุ้งแปดศอก อันนี้ไม้นี่สันตะปูพี่น้อง ทีมงานใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับน้ำขึ้นได้พี่น้องน้ำซี่หมองนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งทีมงานยกกันเลยนะครับเนาะไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง นี่ ทีมงานยกแล้วพี่น้องใส่ไม่ใส่
อุ้ย มันดีอยู่
เอาไม่อย่างคือบ่อนอยู่กลางสะดุ้งข้างน้ำบ่อน้ำมันนี่ อุ้ย
นั่นเห็นบ่
พี่น้องแม่นหยังล่ะนั่น ขะแยง เอา มันอยู่จังใดกันเอาคือเหียได้เหรอปลากระแยงเหียตัวนึงเดี๋ยวมัน
ตัวน้อยติ
แม่นบ่เป็นปลากระแยงบ่ตัวเหี่ยวหั่น
อืม
อู้ได้สองตัวเลยเหรอ เอาหิมะถือให้ <laughs> พี่น้องบานแรกก็แหกหมานเลย โอ้มัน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 โชคโชค เอา มันมันมัน ต้องนิ่งๆเด้พี่น้องอยู่นี่อย่าตีง
เมียวันมาหา
ว่าเป็นหยัง ไปสามตัวแต่ว่าตัวหนึ่งเฮียตัวนั้นกับปลากระแยงกันบ่ มันมันอยู่นอกสะดุ้งบ่
จักแล้ว โม่
นั่นนั่น
นั่นโอ้ย
อุ้ยพี่น้อง
พี่น้อง เอาเหี้ยอีกแล้ว
เอาบ่แมนสอยทุ่งตัวนั้นอุ้ยยังนี่ปลาคุยล่าม ปลาอีหยังเป็นปลาคุยล่ามบ่อนแม่น้องหยังพี่น้องสิเบิ่งวีด้วยมันปลาอีหยังบุนี่
เอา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  เอาไม่จะไต่ขึ้นไปก่อนเอา
เออ เอาเอาเอาปลากระแยงมาไหมกิ่งลงมาไหม <laughs> พี่น้องผมเป็นคนจัดการมันเอง เอาจัดการ นานเอามาพี่
เหี้ยคือวันมาทางพี่
ไม่เป็นหยัง นี่ จัดการให้ พี่น้อง เบิ่ง ปลากระแยงสี่ตัวสามตัวสี่ตัวกับปลาคุยล่ามตัวหนึ่ง อู้พี่น้องมันมันมันเอาไม้นี่ไหม
เดี๋ยวช่วยไว้สักก่อน
บ่ได้มาโดนละพี่น้องมองนี่หมานคัก เพราะว่ามันมีท้องเรืออธิบายแน่เด้อพี่น้อง มันเป็นเรือจอดเรียงกันนะนะที่แรกพากันเลี้ยวมาเบิ่งมันเป็นยุ่มยำยุ่มยำนะ ผมว่ามันแล่นกันใต้ท้องเรือเลยผมว่า พี่น้องว่าจังไดเม่มเลยเด้อครับผมคิดว่าเด้ เพราะว่ามันเป็นยุ่มยับยุ่มยับอยู่นะใต้ท้องเรือ ก็เลยว่าเอาลองยกเบิ่งกันนะเลยว่าจังซี่นะ พัดได้อีหลีพี่น้อง มีแต่ปลากระแยงบาดนี้ แต่ว่าก็ยังเหียอยู่เด้บ่หั่น ปลาสอยทุ่งก็เหียปลากระแยงก็เหียเบิ่งดูเที่ยวนี้สิเป็นจั่งใดพี่น้อง บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้ เออ นั่น ปลาแล้วมันต้องเจอ พี่น้องมันอยู่แล้วเด้กับปลากระแยงต้องเจออยู่แล้ว เสียเวลานำหยังพี่น้อง เสียเวลานำหางเงียง อุ้ยเรือจะไปปานนั้น คันเรือไปปานนั้นนี่คือปลาไป
อุ๊ย
บ่ต้องเรือมา ต้องเขาแน่ล่ะ นั่นโดนหลาย
เอ้า
คันโดนหลายปลาก็ออก นี่ต้องเอาเรือมาแจบๆจั่งซี้ เอิ้นปลามา
มันยุบๆอยู่ทางเทิง
เนาะ นั่นแหมไปยืนอยู่หั้นแหมแล้วก็ถ่ายไปหั้น คือแท้เนาะ ยกไปหั้น มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น บ่มีออกซิเจนบ่รึจั่งใด
เฮ็ดแล้ว เอาเหี้ยวันมากเลย
วันมาแล้วแฮ่งดี ปลาก็สิมานำเรือ สวด นั่นเด้เห็นบ่นั่น
อืม
ปลาหยังนั่น
ปลาเขาหน้า
ปลาขาวนา พี่น้อง ปลาขาวนา
เอาบัด เหี้ยมาก
เหี้ยมันหวั่น ปลาขาวนาบ่ได้โดนแล้วเดะเนาะ อยู่นี่เนาะ เรือมาจั่งซี้เบิ่งเด้อ ปลามานำเรือเด้อบัดนี้
อันเหี้ยไอ้กู
เอ้า คือมาไกลแท้ ลำแรกน่ะ โอ้ ไอ้กุดเลาก็มาทางนี้ล่ะ ตอนนั้นก็ยังเห็นกันกับเลาอยู่นี่
เราบ่ไปทางพู้นแล้ว
เป็นหยัง
ไปเฮียเลาหลง <laughs> ลาบเฮียหลงบ่ไปอีกแล้ว บ่ไปหากินแถวพู้นแล้ว ย้านติ
ฮ้วย ปลาบ่แล่นแล้วบ่รึจั่งใด
สิเอาเบิดแล้วตั่วเนาะ
บ้า ปลากระแยงมันบ่หมดเดะ มันมาเรื่อยเรื่อยเดะ ไปอิหยังกับปลากระแยงเดะ ว่าซั้นเราหยับไปหั้นบ่ ปะ
เดี๋ยวจักบาทก่อน
จักบาทเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องหยับไปเบิ่งกัน สิเป็นจั่งใด บ่เลิกดอกมั้งเนาะ เลิกบ่
บ่รู้คือกัน ก็สิเลิกอยู่ตั่ว
นั่นนั่นนั่นพี่น้อง เป็นจังไดบัดนี้
ที่ซอย
ปลาสอยเอาอีกจ้า <laughs> มันมาน้ำเหี้ย มันมาน้ำเหี้ยห่วย อุ้ย ฮือฮือ ปลาสอยนี่บ่ได้โดนแล้วเด้ ไข่บ่บังหันบ่ดอกเนาะ
จักแหล้ว
บ่แม่นยามไข่มันเดะ
พู้น หมู่ปลามันปล่อย
ก็ยังบอกว่าให้ไปพู้น
ยับยับอยู่พู้นพี่น้อง
เออมันคือออกไปห่างแท้ พู้น ห่างแล้วเดะเนี่ยออกไปพู้น
มันเห็นเรามาเนาะ
ปลากระแยงบ่มีอีกตัวเลยบ่ เออไปหยังไป
มันเห็นเรามามันก็ไป
พี่น้องน้ำ
พู้นพี่น้อง
น้ำเลิกๆทีมงานพามาอิหยังนี่มันน้ำเลิกๆเด้อพี่น้อง
เก็บ เก็บมัน เพียงเอิกพู้นน่ะ
บ่ย้านยกบ่ทันปลามากกว่านะ
ยังเป็นไข้อยู่
สิยกทันปลาซั้นบ่ ยับไปฟากอันไอ้กูพู้นบ่ซั้น
อืม
มันสิยกทันปลาบ่ ความหมายนะ นั่นแม่นหยังล่ะบัดนี้ นั่นดิแม่นหยังล่ะนั่น แม่นหยังล่ะบัดนี้คืออั่นเอิงเติงจั่งซี้ <laughs> นั่นแหมปลาหยังปลาบักนา แม่นบ่
เออ
ปลาบักนาตัวหนึ่งนี่
โอ๊ยบ่ทันพี่น้อง บ่ได้บ่ได้
ยับไปฟากไอ้กูดพู้นไป
สิไปถ่ายจั่งใดล่ะนี่
เออสิย่างนำไปล่ะ ย่างนำทีมงานไปพี่น้อง
โอ้ย เลิก
แม่นบ่ปลาก็สิหนีเบิดเดะจั่งซี้ แม่นอยู่บ่ <laughs> เราต้องลุยตั่วพี่น้องทำมาหากิน ปลาก็สิหนีเบิดล่ะคันปานนี้
เออ มันก็สิหนีเบิดล่ะ
แทนที่เราสิอวยออกมาเดะ อันนี้อวยเข้าไป <laughs>
เออ โอ้ย จักแนวใดเนาะ เราจั่งหยับไปยกพู้น
เออ อุ๊ยเขาเจ้าใส่ด่างเห็นบ่นั่นน่ะ
บ่ เขาเจ้าใส่สุดหั้นแหม
เอาให้เทียบปลาลงเขา ชึบ
บ่มี
บ่มีตั่วก็ยังว่าสมควรสิอวยออกมาหยังวะ เอากอไม้กอไม้
ได้หม้องแล้วพี่น้อง
ไปเรื่อยๆก็สิพ้อเองล่ะแหม หึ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  ปุ่นเรื่องเทิงปุ่นปลาหน้า ไปแป้งตัวนั้นมันปลาหน้านี่ ไปแป้ง
ยำมาอีกเลย เคี่ยงใหม่ ก็เป็นสีร่มๆเนาะ
ฝนสิตกบ่
จ้ะ เป็นร่มๆเล็มๆ เอาน้ำคือไหลแห้งแล้ววะ น้ำไหลด้วยนี่
พี่น่ะเขาเจ้าใส่ด่างไว้
อืม ยกสะดุ้งอีหยัง
นั่นเด้ปลาหยังนั่น
ปลากระแยง
อุ้ยคือหลายตัวแท้ปลาหยังอันอีกอันหนึ่ง
ปลาเขาหน้า
เอาห่วย คือเขาดีแท้
กระแยงเขาหน้า
เขาดีแท้เอาไหมเอาไหมเอาไหม แต่ว่าน้ำแห้งโพดหรือเปล่า หึหึหึ ปลาหยังนั่น
อีแปง
แปงครับของ
ปลาแว่น
หมานอยู่พี่น้องหม้องนี้แต่ว่าน้ำแห้ง ปลาเข้าดีอยู่วะ แต่ว่าน้ำแห้งโพด อยู่นี่เด้ เอาขี้กระตุ้ย นั่นนั่นอุ้ย พี่น้อง ปลาเข้าดีคักซะ แต่ว่าปลากระแยงสองตัว แต่ว่ามันนั่นน้ำมันแห้งไงพี่น้อง อุ้ยกระสันเฮาไปเอาหุ่นบ่ล่ะ เออเนาะ คือจั่งใด
อยู่นี่ล่ะ นี่ยับไปเถอะ
บ่แม่นหมายถึงว่าคลิปต่อไปแหม ไปเอาไสน้อพี่น้องย่างขึ้นไป
คลิปต่อไปก็ถ่ายนี่ก็ได้ ก็ถ่ายนี่ล่ะ
อืม พี่น้องสิว่า
โอ้ยเพิ่นบ่ว่าดอก
กะซั้นพู้นปะพู้นปะ เราไปพู้นปะ พู้นไปท้ายเรือลำพู้น เนาะ
อืมมันบ่ถือคืออยู่นี่
แม่นหยังอะ โดดออกเหรอ
อิหยัง
จุ๊บๆหยังอยู่พู้น
ใส่เลย
ไปย้อนเอาแหน่นั่นไปย้อนย้อนย้อน
ไปน้อย
เอาแหน่
บ่ได้คือเก่า มันบ่มีแนวใส่
แนวนี้ดอกว่ามันก็รอด
อืม
อยู่ไส พี่ปลามันยุ่มยับยุ่มยับอยู่ในอูมพี่เห็นบ่เห็นบ่
อืม
มันก็หัวดีกันเหรอวะ
ปลาตองคือว่ามากินเมียแน่วะ
อู้นั่น
อีนั่นอีนั่น
อู้นั่น
น้องอีนั่น
เป็นกลุ่มบ่ตัวเดียวหนึ่ง
อีนั่น โอ้ยตัวเดียวก็ยังดี
เฮ้ย เฮ้ย ปลาสร้อยหัวแข็ง ซูมก่อนนะพี่น้องพู้นนี่ตัวหนึ่ง พี่น้องอีแป้ง พี่น้องอีแป้ง เฮ้อเฮ้อเฮ้ยพี่น้องคือหมานแท้หม้องนี้
อืม
ปลาสร้อยได้สองตัวแล้วเนาะ มันบ่ได้ปลากระแยงนะสิไปอื้ออิหยัง
เอาปลากระป๋องนี่ก็มี
<laughs> ไปหาอิหยังปลากระพองบ่
บ่
<laughs> แต่ได้ยินว่าอืออืออยู่เนาะ
มันนี่ก็มีแนวแหลมๆคือกัน ปลากับของก็ได้
เอาสะดุ้งคือติ่งคักแท้
ใส่ดุนนี่
จักแล้ว นั่น
นั่น
พี่น้องก็ยังว่าสะดุ้งคือติ่งคักแท้อู้ยพี่น้อง
อ้อ อุ้ย
พี่น้อง
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเธอ
คือพวกเขาจักสี่ห้าตัวนี่ <laughs> เธอคือมาฉายเดียวคือว่าเป็นฝูงแน่อุ้ยคำเหรอเด้อพี่น้องเอาอีกเทื่อนึงสิปิดคลิปแล้ว หึ
เฮ้ยอิหยัง
ทันอยู่เว้ย ปลาหยังล่ะนั่นปลาบักหน้าน้อย
ปลาบักหน้าน้อย
ไม่คือเขาดีแท้เอาอีกเทื่อนึงกันพี่น้อง เขาดีอยู่ดี อุ้ยเหยี่ยว บ่แม่น
แม่นเหรอ
แม่นอยู่บ่ โอ้ยเหยี่ยวบ่บินจั่งซั้นเด้ออุ้ยแม่นแม่นบ่
บ่แม่น อืมนกปากห่างอิหยัง
บ่แม่นดอกนกปากห่างเป็นสัตว์ นกกระสา
อิหยังตามสะดุ้งดึกดักดึกดัก
นั่น
พี่น้อง
นั่น
พี่น้อง
เอาพี่น้อง มันคือหลายแท้ปลาสร้อย แมวกับบักทองแดงเลียปากรัวๆแล้วบัดนี้ โอเคเอาพี่น้องเอา ค่ำละกลับบ้านกันดอกเฮา ครับพี่น้อง กะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับโอเคเลยครับพี่น้องคลิปนี้ <laughs> ที่แรกคิดว่าบ่น่าสิมีปลาปานนี้ แต่ว่ากะมาอาศัยว่ามันยกแบบว่าน้ำไกลๆเรือไกลๆหยังสินะปลามันก็ยุ่มยับยุ่มยับอยู่นะพี่น้อง ครับผม กะขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนพี่น้อง บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ทีมงานกำลังยกต่ออยู่บ่รู้สิได้บ่
บ่ได้
ฟังเอาจอยพี่น้องโอเคครับ เอาเดี๋ยววิวสวยๆนี่แหละพี่น้องโอ้วิวงามครับ